มาดูคนวันอังคารค่ะ ได้ไพ่พระกฤษณะนะคะ ถ้าใครที่ทำงานเกี่ยวกับการเรียนการศึกษาหรืองานข้าราชการยังอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ถ้าใครจะไปสอบกพงกพหรือสอบเกี่ยวกับพวกอบต.หน่วยงานราชการสอบเข้าอะเนาะมีโอกาสประสบความสำเร็จ แต่คุณต้องอ่านหนังสือด้วยนะคนวันอังคารไม่ใช่แค่บอกว่าประสบความสำเร็จอย่าประมาทนะคะ แล้วช่วงนี้ในการทำงานของคุณคุณจะมีสไตล์แบบไม่อยากยุ่งกับใครอยากจะปลีกตัวอยู่วิเวกคนเดียวอะไรเงี้ยระวังจะมีปัญหาเยอะ แต่ถ้าใครเป็นเจ้าของธุรกิจ คุณจะได้คนที่มาเป็น partner มีอายุน้อยกว่า แล้วผลักดันคุณอยู่ในเกณฑ์ที่ทางที่ดี เพียงแค่คุณสู้ๆค่ะ ในเรื่องของการเงินอยู่ๆก็จะมีอารมณ์เหมือนติดไม่อยากใช้จ่าย ไม่อยากจะซื้ออยากจะประหยัดอยากจะงกก็งกให้เต็มที่เดี๋ยวทุกอย่างจะราบรื่นเป็นต้นไปในทิศทางที่ดีแน่นอน แต่ถ้ามองถึงเรื่องการปล่อยเงินกู้ แก้วบอกเลยว่ามีโอกาสโดนโกง ฉะนั้นไม่ต้องโลภส่วนเรื่องความรักนะคะ ใครที่มีแฟนหรือแต่งงานกันแล้ว วางแผนจะมีบุตรคุณจะมีโอกาสสมหวังถ้าทำการบ้านกันในสัปดาห์นี้ แต่ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยพี่หนูไม่อยากมีคุณก็ต้องป้องกัน แล้วถ้าคนเป็นคนโสดจะมีเกณฑ์เจอคนรักคนถูกใจที่อายุน้อยกว่าตั้งแต่3 ปีไม่เกิน6 ปี เข้ามาพัวพันพันตูคุณ คุณค่อยๆเลือก คนอายุน้อยกว่าบางครั้งเขามาทำให้เรากระชุ่มกระชวยแล้วมาส่งเสริมผลักดันเรา ถ้าคุณพอใจคุณคบได้เลยค่ะ